เยอะเลยท่านผู้ชมวันนี้ เลยจับมาดูนะครับผม อันนี้เกาะเป็นกระจุกเลยนะครับผม ก็คือพวกนี้มันจะได้กินแบบแบบแมงกวางอ่ะ นะครับแบบแมงกวางเนี่ยมันจะมีกลิ่น ของมันอยู่ใช่ป่ะ อ่าพวกนี้ก็มันก็จะมาตามกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วันนี้มีเขียวด้วยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ก็จับได้อยู่นะครับทุกท่านแต่ขาหลังอ่ะ หนีบนะครับ ซึ่งเป็นขาเป็นขาหลังที่แบบ ทรงพลังมาก เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะตอนนี้เขาพยายามที่จะดิ้นอยู่ มาจับดูเฉยๆนะครับ พื้นที่ตรงนี้โอ้เยอะเหมือนกันนะครับมาเจอเอ้านะกระจุกหนึ่งเนาะเราก็มอง มองหาดูตัวผึ้งงานไปด้วยนะครับผม พอดีเจอเจ้าเจ้าตัวเนี้ย ก็ธรรมชาติที่สวยนะครับ ด้วงเต่าขาโตครับผม หรือว่าแมงคามขาโตขาโปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะออกสีเขียวๆนิดๆนะครับอมเขียวนิดหน่อยเป็นสีครามอมเขียวนะ เดี๋ยวปล่อยทั้งหมดนะครับผมไม่ไม่ได้เอาไปทำอะไรนะครับ เยอะเลยท่านผู้ชมวันนี้ เลยจับมาดูนะครับผม มีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับ ไปแล้วนะครับผมสองตัวนะครับ อันนี้ตัวใหญ่กว่าเพื่อนเลย เกาะเป็นกระจุกเหมือนกันนะครับ นะครับอันนี้ก็เหลือเนี่ยครับ เหลือห้าตัว เดี๋ยวปล่อยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับ ก็จับมาให้ดูนะครับ ว่าบางที่เนี่ยมันหาดูยากจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงนะครับ